สวัสดีครับพบกับผมกรวินเนอร์อีกเช่นเคยนะครับแหมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนะโหคู่เบลเยียมเราหลุดกรอบไปหน่อยเดียวเองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าพี่ๆท่านใดที่ติดตามในไลน์นะครับบอลสดเราก็มาอีก2คู่นะครับและที่คัดให้อีก10คู่ก็มาถึง7เลยนะ ก็ยังมาอยู่นะครับก็ยังทดแทนกันได้นะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ก็จะมีไลฟ์แจกอีกแล้วนะครับแต่ก็ยังนับต่ออยู่ดีนะเนี่ยวันนี้ถ้าพ้นวันศุกร์ไปก็อย่างที่พูดแหละจะพูดกันตลอดแหละมันจะเดือนแล้วอะครับที่ในไลฟ์เราแตกอย่างเงี้ยนะครับคือไม่อยากจะพูดในไลฟ์ยังแตกขนาดเนี้ยและตัวชัวร์ที่ให้ใน ช่องทางส่วนตัวมันจะชัวร์ขนาดไหนมันจะแตกขนาดไหนล่ะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่พูดเยอะแล้วกันใครอยากได้หรือใครอยากติดตามนะครับปัดขวากดที่ลิงก์หน้าช่องนะแปะไว้ให้แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะเพราะวันนี้บอลยูโรพักนะครับเรามาเน้นบอลนอกกระแสกันบ้างดีกว่านะเอาล่ะคู่ของทางด้านโคปาอเมริกานะครับระหว่างทางด้านอุรุกวัยนะครับเจอทางด้านโบลิเวียนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าแม่คู่นี้นะเป็นทางด้านอุรุกวัยนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงมากๆแล้วนะครับถึงว่านะครับเปิดกำแพงใส่มาเนี่ยมีแต่ไหลขึ้นจะไหลขึ้นไปยัน3ช่วงตัวแล้วนะครับเอาล่ะมาพูดถึงการเล่นของโบลิเวียก่อนนะโบลิเวียเนี่ยต้องบอกว่านัดล่าสุดนะก็เพิ่งโดนทางด้านอเมริกาถล่มไปถึง2-0นะก่อนหน้านั้นก็โดนโคลัมเบียอีก3-0เป็นการแพ้ที่ทำประตูไม่ได้ถึง2นัดติดแล้วนะครับเสียประตูไปร่วมๆ5ประตูนะครับแล้ววันนี้นะต้องบอกว่ามาเจอกับทีมที่แกร่งกว่าอย่างอุรุกวัยนะครับที่เพิ่งเอาชนะทางด้านปานามามาได้ถึง3-1เลยนะก่อนหน้านั้นอีกกดเม็กซิโกไปอีก4-0นะครับ2นัดล่าสุดเขากดประตูไปร่วมๆ7ประตูนะครับและเป็นการเจอทีมที่ต้องบอกว่าคุณภาพมาตรฐานเนี่ยสูงกว่าทางด้านโบลิเวียนะครับวันนี้เจอโบลิเวียที่ฟอร์มค่อนข้างแย่มากๆนะครับต้องบอกเลยว่าง่ายแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับกำแพงเปิดมาในที่2ช่วงตัวนะมองทางด้านอุรุกวัยที่2ช่วงตัวก็ได้นะครับไม่น่าเกลียดเลยนะครับวันนี้ลุ้นไม่นานนะเอาละครับก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะใครนะครับไม่อยากพลาดนะครับเพราะในไลฟ์วันนี้เราก็ยังมีให้อีกเพียบนะครับเพราะวันนี้บอลน้อยนะเดี๋ยวจะคัดบอลนอกกระแสให้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้ส่วนตัวนะครับปัดขวาไปรอได้เลยนะครับผมแปะทางเข้าไว้ให้แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ